คือช่วงนี้ต้องบอกว่าหน้าหุ้นในการเล่นเนี่ยมันเยอะนะครับพี่ยุทธนานับตั้งแต่ที่จีนประกาศเปิดประเทศปุ๊บเนี่ยโอ้โหหน้าหุ้นมีมาให้เราเลือกเต็มไปหมดพูดตรงๆเลยว่า AOT คือด่านหน้าด่านแรกนะที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าจีนเข้ามาเนี่ยนะครับยังไง AOT ก็เป็นเป้าหมายแรกๆที่จะได้ประโยชน์ ตัวที่2เนี่ยคือธีมที่ผมบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยนะครับ price in นะครับกับปัจจัยลบต่างๆเนี่ยไป แล้วในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทิศทางผลประกอบการก็กำลังจะฟื้นตัวขึ้นมา
เอาละครับคุณอาทิตย์ครับ เราขยับมาดูนะครับจากกลยุทธ์ที่คุณอาทิตย์บอกว่า ถ้าเซ็ตย่อนะแล้วไม่หลุด 1655 1650 เป็นจังหวะสำหรับคนที่ตกรถรอบก่อนในการทยอยเก็บสะสมนะครับดังนั้นคงต้องตามด้วยหุ้นเด่น ในมุมมองจากหลักทรัพย์กรุงศรีขอไม่เกิน2ก่อนจะบอกว่าหุ้นเด่นเป็นใครคุณอาทิตย์ใช้เกณฑ์ไหนในการเลือก2หุ้นเด่นมาฝากกับเราในวันนี้ครับเนี่ย
นะครับ ของผมเนี่ยเป็นธีม จีนเปิดประเทศนั่นแหละนะครับ จีนเปิดประเทศแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของผลประกอบการที่มันมีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็ราคาเนี่ยได้ price in ในเรื่องข่าวร้ายๆเนี่ยไปหมดแล้ว นะครับ คือช่วงนี้ต้องบอกว่าหน้าหุ้นในการเล่นเนี่ยมันเยอะนะครับพี่ยุทธนานับตั้งแต่ที่จีนประกาศเปิดประเทศปุ๊บเนี่ยโอ้โหหน้าหุ้นมีมาให้เราเลือกเต็มไปหมดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาสไลด์ตรงนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับจะเห็นว่าหุ้นที่
คุณอาทิตย์นี่ของเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
<laughs> คือจะเห็นว่าหุ้นที่มันเกี่ยวข้องกับจีนเปิดประเทศนี่มันเยอะมาก นะครับ
ครับ
แล้วมันไม่ได้มาพร้อมกันด้วยนะพี่ยุทธนามันจะแบ่งกันมานะฮะ มันก็เลยทำให้ช่วงนี้ นักทุนเนี่ยเล่นง่าย นะครับแล้วก็ทำให้บรรยากาศการซื้อขายในตลาดเนี่ยมันคึกคักเพราะว่าหน้าหุ้นมันมีให้เลือกเยอะ นะครับวันนี้มาโรงแรมพรุ่งนี้มาสายการบินนะครับมากลุ่มอาหารมากลุ่มโรงพยาบาลอะไรเงี้ยซึ่งทุกกลุ่มที่ผมพูดมาเนี่ยมันลิงก์กันกับการที่จีนเปิดประเทศหมด นะครับ ส่วนวันนี้ที่ผมเลือกมาให้นี่คือตัว AOT นะคือตัว AOT อันนี้ลิงก์โดยตรงเลยคือตอนนี้ทุกคนไปพูดในเรื่องของกลุ่มธนาคารในเรื่องของสินเชื่อโตไปเล่นในเรื่องของกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากน้ำมันลง นะเป็นลักษณะของการ trading ในช่วงสั้นๆนะครับเดี๋ยวสักหน่อยพอไม่มี story เล่นคุณก็จะวนมาหาธีมจีนเปิดประเทศนี่แหละ นะครับซึ่งเขาจะเปิดแล้วเนี่ยวันที่8นะครับเราก็ต้องหาหุ้นอ้าวแล้วมันมีตัวไหนล่ะที่มันมีการ ตอบรับกันไปก่อนแล้วช่วงนี้แล้วราคามีการพักตัวลงมาถูกไหมฮะ ราคามีการพักตัวลงมา ก็มีตัวนี้แหละฮะ AOT ดูน่าสนใจ นะครับ AOT ดูน่าสนใจ ถ้าดูในเชิงพื้นฐานนะครับ ถ้าดูในเชิงพื้นฐานตามสไลด์นี้ที่ผมฉายขึ้นมาเนี่ย AOT นี่มีสัดส่วนเที่ยวบินจากจีนเนี่ยนะฮะคิดเป็น 15% ของทั้งหมด นะครับ ถ้าเอาทั้งเที่ยวบินบวกกับคนจีนรวมกันเนี่ยนะครับ ก็ประมาณสัก 30% นะของรายได้รวมของ AOT นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องพูดตรงๆเลยว่า AOT คือด่านหน้าด่านแรกนะที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าจีนเข้ามาเนี่ยนะครับยังไง AOT ก็เป็นเป้าหมายแรกๆ ที่จะได้ประโยชน์ นะครับที่จะได้ประโยชน์นะครับ ตัวนี้เนี่ยหลักทรัพย์กรุงศรีเองเนี่ยนะครับเดิมทีเรามีนักวิเคราะห์ cover แหละนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
นะฮะนักวิเคราะห์ไม่อยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ
อา
ก็ขออนุญาตใช้เป้าเป็นของ IAA Consensus นะครับพี่ยุทธนา
ครับ
เดี๋ยวนะครับ ในส่วนของ AOT ก็อยู่ที่ 78 บาท นะครับเป็นราคา
อืม
median ของ IAA Consensus 78 บาทนะครับ ราคาปิดเมื่อตอนเที่ยง 75 นะ ก็อยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
นะครับ ก็เป็นจังหวะในการซื้อนะครับ
อา ครับหลักทรัพย์กรุงศรีแนะนำซื้อในฐานะหุ้นเด่นตัวแรกของวันนี้นะครับเป้าพื้นฐานอิงตาม
ครับ
IAA Consensus ให้ไว้ที่78บาท78บาทเป็นหุ้นเด่นตัวแรกนะครับขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่2ครับคุณอาทิตย์ครับ
ครับ ตัวที่2เนี่ยคือธีมที่ผมบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยนะครับ price in นะครับกับปัจจัยลบต่างๆเนี่ยไป แล้วในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทิศทางผลประกอบการก็กำลังจะฟื้นตัวขึ้นมา นั่นก็คือตัว ADVANC นะฮะวันนี้ก็คือมา Double A A แรกคือ AOT A ที่2คือตัว A ADVANC นะครับทำไมถึงเป็น ADVANC นะครับถ้าเราดูกราฟนี้คือเซ็ต50นะครับเมื่อปีที่แล้วทั้งปีนะฮะจะ ADVANC เนี่ยติดลบนะฮะ 15% คือตอนต้นปีเนี่ย230 ลงมาเรื่อยๆจนมา190นะครับตอนแรกก็เก็งกันในเรื่องของ True d t a c จะควบรวมกิจการ ปรากฏว่าควบกันไม่ได้ทักที นะครับ
อืม
แล้วก็มาเก็งกันในเรื่องที่ ADVANC ไปซื้อแจ๊สอีก นะครับจนป่านนี้ก็ยัง ผูกมิตรกันยังไม่ได้นะฮะ ก็รอกันอยู่นะครับแต่ว่าก็มีกระแสขึ้นมาอีกอันนึงนะครับว่าตอนนี้นะครับ
อา
True กับ dtac เนี่ยเดินหน้า สุดตรงคือเอาให้สุดซอยเลยนะครับยังไงก็ต้องควบให้ได้ถึงแม้ว่าจะมีการฟ้องลงฟ้องศาลกันอยู่นะครับก็เลยทำให้กระแสของกลุ่ม
อืม
ICT เนี่ยกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่ง นะครับประกอบกับมันเป็นช่วงที่ผลประกอบการของกลุ่ม ICT เนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นมาครับพี่ยุทธนา
ครับ
นะฮะ จากไตรมาส 2 3 นะฮะที่ดูซอฟลงไปเนี่ยไตรมาส 4 ก็ฟื้นขึ้นมาเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ True กับ dtac ประกาศว่าจะควบรวมกันเนี่ย ADVANC เนี่ยนะครับชิงจังหวะเขาเรียกว่าชิงจังหวะ คุณจะประกาศรวมกันใช่ไหมนะครับระหว่างที่คุณยังไม่รู้จะใช้แบรนด์ของใครเนี่ย ADVANC ทำอะไรฮะ ไปแย่งส่วนแบ่งการตลาดเข้ามา
ครับ
ลดราคาใส่ตะบี้ตะบันนะครับเพื่อเอาลูกค้าของ True d t a c มาไว้ในมือก่อนนะครับปรากฏว่าเจอ True d t a c สู้ พอสู้กันไปปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้
อืม
รายได้ค่าเฉลี่ยต่อเลขหมายหรือว่า ARPU เนี่ยมันปรับตัวลง นะฮะกำไรมันดู มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่นักวิเคราะห์คิดมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่นักลงทุนคิดนะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยโดนลงโทษ นะครับประกอบกับการควบรวมทั้งหลายแหล่ที่มันมีความล่าช้ามีประเด็นในเรื่องของฟ้องลงฟ้องศาลเนี่ยก็ทำให้ราคาหุ้นมันลงมานะครับซึ่งราคาหุ้นที่มันลงมาจาก230มาอยู่ที่190ในปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันได้
อืม
price in ปัจจัยลบต่างๆเหล่านั้นไปแล้วแล้วทีเนี้ยในเชิงของปัจจัยพื้นฐานในเรื่องของงบที่มันกำลังจะฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยผมมองว่ามันเป็นโอกาสดี นะครับและมันก็ยังมี upside อีกจากการที่เราเนี่ย เปิดประเทศถูกไหมนักเที่ยวต่างชาติเข้ามาความต้องการซิมเพิ่มขึ้นนะครับจีนเข้ามาความต้องการซิมมากขึ้นในการโทรศัพท์นะครับประเด็นตรงนี้มันจะเสริมรายได้ในส่วนของ ADVANC เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกทีนึงนะครับก็เลยมองว่าตัวนี้เป็นหุ้นใหญ่ที่ราคา ลงมาลึกในปีที่ผ่านมา มีโอกาสที่จะเป็นเป้าในการเข้าซื้อสมมติว่าช่วงนี้เขาขาย พลังงานเมื่อวานไปเข้าแบงก์พอแบงก์เริ่มแพงก็จะมีการขายแบงก์ออกมาแล้ว sector ไหนล่ะที่มันจะมี Market Cap ใหญ่สูสีกับแบงก์แล้วก็พลังงานได้มันก็คือ ICT นี่แหละฮะถ้า ICT ก็ต้อง ADVANC นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเป้าในการเข้าซื้อนะครับ preview ผลประกอบการนะครับทางพี่บอลใน preview มาแล้วนะในส่วนของ ADVANC นะครับในไตรมาสที่4เนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะมีกำไรสุทธินะครับพี่ยุทธนาอยู่ที่ 6,598 ล้านนะครับก็เพิ่มขึ้นเนี่ย 9% Q on Q ก็คือดีขึ้นจากไตรมาสที่3ส่วน
อืม
year on year ยังหดตัวอยู่ประมาณสัก 4% นะครับอันนี้ก็ดูในเชิงผลประกอบการแล้วมีการดีขึ้นนะครับดูโมเมนตัมดีขึ้นนะครับก็แนะนำซื้อนะตัวนี้ราคาเป้าหมายเนี่ย238
ครับ
บาทครับ
ครับหลักทรัพย์กรุงศรีแนะนำซื้อ ADVANC ราคาเป้าหมายพื้นฐานปลายปี238 บาทถูกต้องนะครับคุณอาทิตย์ครับ
ครับผม
นะ
ครับ
โปรครับการลดแบบขั้นบันไดสำหรับท่านที่สนใจ Money Plus ออนไลน์นะ3หลักสูตรจาก11หลักสูตรของเราเนี่ยจะให้ราคาพิเศษเลือกหลักสูตรที่1ลดไปเลย 40% แล้วถ้าจะซื้อหลักสูตรที่2เอาส่วนลดไปมากขึ้นเป็น 50% สำหรับหลักสูตรที่2แล้วถ้าจะซื้อหลักสูตรที่3ก็จะลดเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น 60% ฉะนั้นการลดราคาก็จะเป็นขั้นบันได 40 50 และ 60% สำหรับ 3 หลักสูตร Money Plus ออนไลน์ของเรานะครับ ฉะนั้นครับถ้าสนใจก็สแกน QR Code หน้าจอ นะครับสแกน QR code หน้าจอตรงนี้ง่ายๆเลย นะครับหรือคุยกับทางแอดมินนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ และโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปร16ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับคุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค 3 เล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรา นะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด 1,290 Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ปรับปรุงใหม่ 1,200 บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน 990 บาท ราคาเต็ม 3 เล่ม 3,480 เหลือเพียง 3,130 ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond 3 ชิ้นนะครับสนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ